รายงานใหม่จากอินเดียเผย นก หกสิบเปอร์เซ็นต์กำลังลดลงในระยะยาว อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดลงระยะสั้นน่าตกใจ รายงานใหม่จากอินเดียเผย จากจำนวนนกที่ศึกษา และสังเกตการณ์ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง สายพันธุ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดกำลังมีแนวโน้มลดลงในระยะยาวอย่างน่ากังวล และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือได้ลดฮวบอย่างรวดเร็วในระยะสั้น รายงานนี้มาจากการสังเกตภาคสนาม สามสิบ ล้านครั้งของนักดูนกกว่า สามหมื่น คนในอินเดีย ซึ่งได้ร่วมมือกับองค์กรอนุรักษ์และการวิจัยกว่า สิบสาม แห่งทั่วประเทศ เพื่อสร้างเป็นฐานข้อมูล และจัดลำดับความสำคัญในการอนุรักษ์ไว้เป็น สูง ปานกลาง และต่ำ ผลที่ได้นั้นน่าตกใจคือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดมีจำนวนประชากรลดลงระยะยาวในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสายพันธุ์ที่ได้รับการสังเกตก็ลดลงในระยะสั้นอย่างน่าใจหาย รายงานระบุว่ากลุ่มที่ลดลงมากสุดคือนกนักล่าและเป็ด ขณะที่กลุ่มที่ลดลงเร็วที่สุดเมื่อจำแนกตามอาหาร นกที่กินเนื้อ แมลง และธัญพืชลดลงเร็วกว่านกที่กินผลไม้ และน้ำหวาน ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ามีนก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด สายพันธุ์จากทั้งหมดจำเป็นต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆรายงานของ โซย State of India's Birds หรือสถานะนกของอินเดียทำให้ได้รับมุมมองใหม่ของนกในระดับเกือบทั้งทวีปดิงลียาง ผู้จัดการด้านนโยบาย และผู้สนับสนุนประจำภูมิภาคเอเชียของ BirdLife International กล่าวความเข้าใจในรายงานนี้จะช่วยให้นักอนุรักษ์สามารถกำหนดกลยุทธ์อนุรักษ์ของสายพันธุ์ได้อย่างเสริม แต่สาเหตุที่ทำให้จำนวนประชากรนกลดลงนั้นยังเป็นปริศนา แต่มีแนวโน้มว่ามาจากการขยายตัวของเมือง การเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ มลพิษ และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ต่างก็เป็นสาเหตุของภัยคุกคามได้ทั้งหมด รายงานนี้ถือเป็นรายงานครั้งที่สองเพื่อเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์เหล่านี้ พร้อมบอกว่าไม่ว่าจะชนิดไหนก็ไม่ควรถูกมองข้ามเราจำเป็นต้องทำงานเพื่อรักษาสายพันธุ์ทั่วไปให้อยู่ร่วมกันได้ซูเฮลควาเดอร์ จากมูลนิธิอนุรักษ์ธรรมชาติของอินเดียกล่าว ที่มา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ กูอาร์เดียน คอม สเตทออฟอินเดียเบิร์ช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เดอะไวเออร์อินสเตทออฟอินเดียสเบิร์ชนูรีพอร์ต เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช สตาร์ทีอาฟินเดียสเบิร์ชอินโซย สองพันยี่สิบสาม รีพอร์ต พี ดี เอฟ โฟโต้ ไวเรสทาร์ เอ็นวาโท